อ๋อ คุณแม่อะไรคะ สันสนี คุณแม่สันสนีช่วยสร้างโรงช้าง 100,000 บาท นี่นะคะ เจ้าภาพนะคุณแม่สันสนีนะคะ ช่วยสร้างโรงช้างนะคะโรงเลี้ยงช้าง 100,000 บาทนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ เดินทางมารอหลวงพ่อตั้งแต่เช้าเลย อ๋อแบงค์พาไปดูพาไปดูที่อยู่นะ แบงค์พาไปดูที่อยู่ นะนี่นะคะ เจ้าภาพ วันนี้นำเงินมาถวายหลวงพ่อ 100,000 บาท หันหลัง <laughs> เรียกปุ๊บหันหลังปั๊บ นะคะโรงเลี้ยงช้าง เอาลงมา เอาลงมา เจ๊ซก โรงเลี้ยงช้างนะคะ ก็ใกล้สมบูรณ์แล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นโรงพักช้างโรงพักช้าง นะก็ตรงที่พักก็จะมี2ที่นะคะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้เวลาญาติโยมมาทำบุญที่วัด นะช้างก็ จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ที่ งบประมาณ2หลัง1 ล้านบาท นะวันนี้มีเจ้าภาพใหญ่นะนำเงินมาถวายให้หลวงพ่อ 100,000 บาทนะคะ ดูดน้ำ ดูดถึงไหมเนี่ย อุ้ย <laughs> ไม่พ้นใส่หลังคา สียังไม่แห้ง <laughs> ก็ตอนนี้นะคะข้างในก็จะมี4ล็อกนะคะ4ล็อกอย่างนี้ ที่โรงพักช้างนะคะ จะมี4ล็อกแล้วก็จะไม่มีการล่ามโซ่นะคะช้าง1ตัวก็จะอยู่1ล็อกเลย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ถูเสา
ถูเอาถูสัก
ถูเสา
ทำสัญญาทำกลิ่นไว้ก่อนทำกลิ่นไว้ก่อน
เช็คความแข็งแรงฮะ
อะไรตัวแบบ
นะ
แล้วมาแล้วป่วย
ต้นไม้หักแน่ๆต้นนี้
เดินตามมาเลย
ฮะ
โดนแทงตา
มาเนาะ
นะก็ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็จะอิสระนะคะเดินไปเดินมา ไม่ได้ล่ามโซ่ไว้
ชอบไหมชอบไหมชอบไหมครับชอบก่อนครับ
วิ่ง
ชอบไหมแม่ดู มองไง
ชอบเปล่า เอ้ย ไอ้กอดได้กอดแม่ให้แม่สร้างบ้านให้กอดได้กอดทีได้กอด
ไหนก่อนไม่ไง
กอดยังกอด
ดีใจดีใจกอดกอดกอด
โอ้กอดแม่นู่นต้องอยู่ฝั่งนี้ฝั่ง
อากาศ <laughs> อย่ายกแม่นะ
เย็นเรื่องว่าเนี่ยตรงนี้เย็นเย็น แล้วก็มาอยู่เขาด้วยให้เราเมียมาด้วยมาดูเขา
นะช้างพวกนี้นะคะมาจากปางช้างที่พัทยานะคะ ตอนนี้ปางช้างก็ปิดทั่วประเทศเลยก็ไม่มีงานทำนะคะก็ ไม่มีที่อยู่อาศัยด้วยนะก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะก็ไม่มีงานทำก็ ขออาศัยอยู่ที่วัดนะคะหลวงพ่อเจ้าวัดก็เมตตารับเลี้ยงไว้3เชือก ช้างก็ไว้3เชือกแต่ว่าทำคอกไว้4คอกนะเพราะว่า มีตัวหนึ่งนะที่เป็น พัง แอนนี่ก็ท้อง9เดือนแล้วนะก็ ทำคอกไว้4คอกสำหรับลูกแอนนี่ด้วย
นะครับ
นอนเยอะ
3-4 ชั่วโมง
นู่นเลยไปจัดการเลยไป ไอ้กระบาลนี้แบงค์
ไม่กลัวเท่าไหร่แต่แบงค์ไม่กลัวแต่แอนนี่เนี่ยไม่ได้
แกงแกงแกง ตอนนี้มีช้าง3เชือกนะคะ มีช้าง3เชือกนะคะ เป็น ตัวนี้เป็นพายแบงค์นะคะ พายแบงค์ แล้วก็มี พังแอนนี่นะ พังบัวขาว แล้วก็พังกำไลนะคะ นะ มีนี่นะช้างเด็ก ช้างหนุ่ม ช้างหนุ่ม อันนี้เป็นช้างหนุ่มนะ กำลังหนุ่ม กำลังโตนะคะ แล้วก็มีแอนนี่นะคะ แอนนี่ก็เป็นสาวคุณแม่นะคะ กำลังตั้งท้อง 9 เดือน แล้วก็พังกำไลนะคะ เป็นคุณยาย อายุ 40 กว่า ประมาณ 45 ปีแล้ว คุณพังกำไลก็บาดเจ็บนะคะ ก็ตาเสียนะคะ ตาเสียแล้วก็ขาหัก ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาอยู่ที่วัด อันนี้ก็เป็นที่พักชั่วคราวนะคะ รอก่อสร้าง นะ ถ้าโรงพักช้างสมบูรณ์แล้ว ก็จะมาอยู่ที่ตรงที่ใหม่กันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่พักชั่วคราว เวลาญาติโยมมาทำบุญที่วัดนะคะ ก็สามารถมา ทำบุญนะคะ เลี้ยงช้างได้นะคะ มีอาหารช้างจำหน่าย <laughs> ทำไมมาถ่ายอ่ะ เอาเดี๋ยวเต็นท์พัง เดี๋ยวเต็นท์ <laughs> เอาถูกันใหญ่เลย เอาถูกันใหญ่เลย เอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย <laughs> รักกัน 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 นะ นะ นี่ นะ อีกตัวหนึ่ง นะ ตัวนี้ที่ไม่มีงานนะ ก็เป็น
เลี้ยงเลยเลี้ยงไปก่อน เดี๋ยวไปคุยกับชีพามเดี๋ยว
พังแอนนี่นะคะ นะ ตัวนี้ก็เป็นคุณยายนะคะ คุณยายกำไลนะ ที่บอกว่าบาดเจ็บ นะ ก็ญาติโยมนะ ท่านใดที่มาทำบุญนะคะ ก็มาเลี้ยงอาหารช้างได้นะคะ มาตั้งแต่ช่วงประมาณสายๆนี่นะคะ ก็ มาเลี้ยงได้นะคะ ช้างก็จะอยู่ถึงประมาณ 3 โมงเย็น นะ 3 โมงเย็นนะคะ มาซื้ออาหารช้างที่วัดได้เลยนะคะ ร่วมทำบุญเลี้ยงช้างได้นะคะนะเงินทำบุญของท่านก็จะมานำมาซื้ออาหารช้าง แล้วก็สร้างที่พักช้างนะคะโรงพักช้าง งบประมาณ 1 ล้านบาทนะท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะนะติดตามเลขที่บัญชีในวัดที่โพสต์ได้นะคะ นะแค่นี้นะคะไปแล้วนะคะ